เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming 19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับพามาขับหัวลากส่งของนะครับผมอันนี้นะฮะจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมนี่ลากพ่วงแบบนี้เลยนะฮะเป็นตู้สั้นนะครับวันนี้เรามากับวิกเตอร์นะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเราจะลากสินค้าไปส่งตามโรงงานนะครับผมวันนี้เรามาวิ่งคู่กับGXZ นะฮะ360นะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยนะฮะไปรับสินค้าอยู่ที่โรงงานอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาสตาร์ทติดมันอะ
ไปนะพี่
เดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย ไปเลยพี่ นำเลยนำเลย
วิกเตอร์500นะครับ
หาผม
ดูควันดิ
เราวันนี้เราใช้ตู้เมื่อกี้นะทุกคนนะ
ดูควันรถพี่ดิ
ผมไม่เห็นน่ะ แต่รถผมแต่ที่ผมเห็นก็คือรถผมหล่อกว่าอีก
โอ้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
เออ
<laughs>
มันคือความจริงแล้วทุกคนเนาะ
พี่น้อยเกมขี้โม้ตลอดเลยอ่ะ
ดูก็รู้ว่ารถใครหล่อกว่า
ไม่เขาขี้โม้อ่ะ
ออกโรงงานไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่ผมดูแมปก่อนทุกคน
เลี้ยวขวาครับเดี๋ยวเราไปขึ้นสินค้าอยู่ที่โรงงาน ที่เมืองข้างๆตรงนี้เองนะครับ
โอเคครับผม ไป ยาวผมยิงยาว
ไปแล้วนะทันไหม
ทันอยู่พี่ทันอยู่
โอเค
นู่นผมเห็นควันรถพี่อยู่นู่นข้างหน้านู่น
เอาได้บอกไม่เห็นควันเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเพิ่งเห็นพี่ ความเร็วมันต้องได้มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม
นี่ฮะอยู่เมือง ซ้ายมือเรานะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป เดี๋ยวเราไปขึ้นสินค้ากันนะครับ
ไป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  let's go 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 go
นี่เลยครับเลี้ยวซ้าย เจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายเลยครับคุณน้อยเกม
โอเคครับผมตามตูดพี่อยู่พี่
ได้เลยฮะ
สุดท้ายผม
นี่ วิ่งผ่าเมืองมาครับ โรงงานจะอยู่ด้านใน
360 เรามาไวไง จริงๆลูกตัวถ้าลูกสั้นแบบนี้มันก็ต้องสองเพลานะพี่เนาะโอ้เป็นหางฝรั่งนะผมไม่ใช่หางประเทศเรานะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เป็นสามเพลาแต่เป็นล้อเดี่ยวครับผมฝั่งละล้อเดี่ยวนะทุกคนนะไม่ใช่ล้อคู่นะ
ถึงแล้วครับอันนี้จะอยู่ซ้ายมือ นะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป
โอเคครับผม
ต้องตีวงหน่อยครับ มา วงเลี้ยวแคบนิดนึงนะครับผม
เปิดไฟเลี้ยว ไอ้มาเปิดไฟเลี้ยวสิล่ะ
โอ้รถอ้ายบ่มีไฟเลี้ยวดิ
จบจบจบตอนลูกพี่ยังมีไฟเลี้ยวอยู่นะโอ้โห
<laughs> เอาเหรอ เอ้ยมีอยู่ อันนี้คือสินค้าที่เราจะมาขึ้นในวันนี้นะครับผมที่เราจะไปส่งนะฮะ
ได้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ โอ้มาไงวะ
ตัวแรงครับผมตัวแรง
ตาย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 ขับรถแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ล้อก็จะดีฟนิดหน่อยนะทุกคนนะ
ใช่เปล่า
ใช่พี่ล้อผมมันปัดนิดหน่อยล้อหลัง พี่เอาอะไรไปพี่
ก็เดี๋ยวเราแบ่งกันไปก็ได้เพราะว่าเราไปส่งที่เดียวกันก็มันจะมีอะไรอ่ะ
ค้ากันนะพี่เนาะ
มีพวกข้าวสารแล้วก็แบบ ถังแบบสารเคมีอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราเปิดตู้แล้ว
ข้าวสารอาหารแห้งครับผม <laughs>
เย็ดเย็ดเย็ดดูดิไปละจริงเขาใช้โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นนะนี่
อ่าโยนทิ้งไปเลย
ปั๊บเดี๋ยวเราค่อยรัดเชือกนะครับผม
ใช่ผมมันมีเชือกให้รัดอยู่นะ
ตู้สั้น ตู้สั้นครับตู้สั้นไม่เยอะ
นิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียวผมไปอยู่ข้างในไปโอเค อีกอันเดียว พอละ
เต็มพอดีป่ะเกม
โอ้พี่ผมขาดช่วงขาดตอนนิดหน่อย
นี่ ไปเดี๋ยวเรามารัดเชือกหน่อยนะครับ รัดเบลต์ด้านในนะครับกันสินค้า คาดเคลื่อน
ร่วง อ่า
เดี๋ยวว่า
รับเรียบร้อย
ปึ๊บนี่ รัดแล้วนะครับผม อันนี้คือเบลต์เรา แล้วก็เดี๋ยวเราปิดตู้ครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่โรงงานกันนะครับ
ถ่ายรูปให้ชิปปิ้งก่อนพี่ถ่ายรูปให้ชิปปิ้งก่อน
ถ่ายรูปให้อันนี้เหรอคนจ่ายงานเหรอ
เออ ชิปปิ้ง เออ โอเคถ่ายครับผม ไปนำเลยพี่
ไปแล้วครับ
นำเลยนำเลย
สินค้า3ชิ้นนะฮะเป็นชิ้นใหญ่3พาเลท
เอาสิบ เล่นเอา10 ล้อมาสองพ่วงไงทุกคนนะ คนสั่งจะคุ้มป่ะเนี่ย
เอา ไม่มันเป็นสินค้าแบบอันนี้ไงแบบสำคัญไงแบบสินค้าหนักอะไรเงี้ย
จริงเอารถหกล้อมาขนก็ได้
<laughs> เอาเขาอยากใช้หัวลากไง
รวยจัดเลยนะทุกคนนะ
ใช่ ไม่เป็นไรครับเราได้ตังค์
เออ
เฮ้ยมีคนต๊อปไฟใส่เราอ่ะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวตรงไปนะเดี๋ยวพี่จะเลี้ยว
ครับผม
ชวบ
เงี้ย
รีบไปไหนรีบไปไหน
เออชนเสาไฟ
<laughs> รีบไปไหนผมไม่รอนะครับ
แล้วรถ NPC มันก็มาชนผมเพื่ออะไรทั้งที่ก็เห็นผมชน จอดอยู่
<laughs> เอาแล้ว
ตั้งลำเยอะกว่าเดิมอีกตาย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  เราผมแป๊บเดียวพี่เราผมแป๊บเดียว
ได้ครับ
มันเป็นความผิดของแมปครับผมไม่ใช่ของผม นู่นพี่ไม้ข้ามสะพานนู่นละ เห็นควันดำพี่ไม้เลยทุกคนนะลอยขึ้นบนฟ้านู่น
เก็บตามทันอยู่แล้วแหละอาโธ
รถผมป้อมป้อมป้อมพี่ป้อมป้อมป้อมโค้งไม่ชน โค้งแรงไปพี่ นู่นพี่ไม้ออกขวาไปละ
ไปครับกำลังจะขึ้นเขาครับตอนนี้
รอผมหน่อยไอ้รอค่อยแน่
รออยู่ครับวิ่งรออยู่ครับวิ่งรออยู่
นู่นนู่นพี่ไม้นู่นละ ไปยิงยาวครับผมยิงยาว รถถ้ามีความเร็วได้แค่นี้นะทุกคนนะเขาจำกัดไว้นะผม
ของ เกมจำกัดไว้เท่าไหร่ของพี่83
เหมือนกันเลยพี่เท่ากันเลย
เอาเหรอ
ครับผม อ่าครับผมถึงรถจะช้าแต่ขึ้นไหวทุกเนินนะทุกคนนะเป็นการทดรอบนะผม ไปไปไป
แรงจัด
รอค่อยนะไอ้ จับบอลรอค่อยเลยดี
ครับ รออยู่ครับคุณก็อยู่ตูดผมนั่นแหละครับ
ให้ผมไปขับให้ผมไปขับแพงแล้วไอ้เนี่ย
แต่เกมก็ตามทันพี่อยู่
รอยรถใครไม่รู้นะทุกคนนะลัดทุ่งข้างบนนู่น
รถคุณนั่นแหละครับคุณไม่ต้องถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
<laughs> ใช่เกมอย่ามาโกหกพี่
จริงๆพี่ ผมสาบานเลยนี่สาบานให้รถพี่หายเลยนี่
โอ้โห
<laughs>
36 36ซิ่ง36ซิ่งมา
ผมกล้าสาบานผมกล้าสาบานให้รถพี่หายเลยนี่
เฮ้ย เหรองั้น ไม่เป็นไรก็ได้
<laughs> สรุปใครคุ้ม <laughs> อ้าวโอ้ดูว่าพี่ไม้ปล่อยหมึกนี่ทุกคนไม่รักโลกเลยนะทุกคนนะช่วงนี้ก็ ฝุ่น PM 2.5 ยิ่งเยอะๆอยู่ด้วย ไม่ไหวเลย
ผม remap ครับ ผม remap ครับต้องทำใจครับ
ไป
<laughs>
แล้วผม360มาอย่างด้วยความมาด้วยความเร็วสูงครับผมตอนนี้กำลังจะจี้ตูด500แล้วนะทุกคนนะก็จะจี้ทันไหม ทันไม่ทันนะผมทันไม่ทัน
ระยะทาง
เล่นอะไรเนี่ย
ระยะทาง100 กิโลครับวันนี้
ชิวๆผมชิวๆ
นี่ครับขับภายใน
อ๋อปิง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 
อู้มีเครื่องเสียง
เสียงรถพี่ไม้ มีโบนะเสียงโบด้วยนะทุกคนรถพี่ไม้อ่ะปู้
พี่ไปทำมาไง พี่ไปทำมาได้ยินไหม
ได้ยินพี่ผมได้ยินอยู่
นี่ขับภายในครับพวงมาลัยอีซูด้วยเป็นไง
แล้ว แล้วโบเสียงอย่างดังนะทุกคนนะรถพี่ไม้
รถแรงครับต้องทำใจนะฮะ
โอ
รถ้ผมมันแรง
ย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนถ่ายรูปครับผมนั่นแหละครับผมถ่ายรูปผม <laughs>
<laughs> อะไรวะ แบบนี้ก็มีด้วย
โอ้ยชะลอเลยพี่
เลี้ยวครับฟาบ
เขาเปิดไฟเลี้ยวไม่เขาไม่เวลาเขาจะเลี้ยวเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนะทุกคนนะ
ไม่เราวิ่งกันสองคนไงเกมแบบว่าอันนี้ไง
ผมไม่เห็นนะที่ผมจะชนดากอ้ายดิ
เออเราต้องไปวิ่งผ่านไอ้หมู่บ้าน เดี๋ยวเกมเลี้ยวซ้ายนะ
โอเคพี่แล้วพี่เลี้ยวขวาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ไม่ไหวนะ แบบนี้
โอ้เสียงท่อแบบ
ไปไป
ลั่นมาก
พี่ไม้เขาไปไม่รอเราเลยทุกคน เขาไปนู่นละ อ่า พี่ไม้ชะลอแล้วทุกคนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว36 36จี้มาแล้ว พี่ไปเปลี่ยนเสียงท่อมาใหม่พอดีแบบเสียงเดิมมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่วะ
เสียงเท่ดีนะพี่เสียงท่ออันใหม่เนี่ยพี่
อันของพี่นี่เหรอ
ใช่พี่
ใช่ไปเปลี่ยนมา
เสียงเท่จัดเลยอ่ะ
อันเก่ามันเสียงแบบยังไงไม่รู้อ่ะเนาะ
มีเสียงโบด้วย มีเสียงเปลี่ยนเกียร์ด้วยโอ้ก็เท่อะนะทุกคนนะ
อ้าวธรรมดา
แต่ความสวยของรถก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีครับผม
โอ้อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
เออ พี่ไม้ขอยืมเงินหน่อยพี่
เออไม่ได้ยินเลย
<laughs> พี่ไม้เดี๋ยวผมให้เงิน100โอ้ไม่ได้ยินพี่โอ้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 เสียใจด้วยพี่
เออ โอ้ชัดเจ๋วแล้วชัดแล้วชัดแล้ว โอ้ได้ยินอยู่เมื่อกี้นี่
<laughs>
กำลังหาเลขบัญชีไงกำลังหาเลขบัญชี
โอ้ อะไรนะพี่เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ
เอาละไม่เกมใช้พี่เกมใช้พี่100ไง
<laughs> ฮะอะไรนะพี่สัญญาณไม่ดีเลยพี่
เกมใช้พี่100
อะไรอะไรนะพี่
ไม่เกมใช้พี่100
เออ อะไรพี่สัญญาณมันคือคักคือคักอะพี่
เกมใช้พี่100
<laughs>
ไม่จบนะไม่จบนะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไปครับผม ยิงยาวยิงยาว
หนทางยาวไกลครับ
ยาวจริงๆนะนี่
ครับนี่
ตอนนี้ก็บ่ายสองครับผมบ่ายสอง47 นาทีครับผม
เลี้ยวขวาครับ
แล้วคลิปนี้ก็จะต้องออนตอน 18:55 นะทุกคนนะส่วนพี่ไม้ก็จะเป็น6 โมง6 โมงตรง6 โมง 15
อ่า 6 โมงของพรุ่งนี้
ใช่ของพี่ไม้ลงพรุ่งนี้นะผมของผมลงเย็นนี้นะทุกคนนะ
<laughs>
ทำบ่ายสองลง <laughs> ทำบ่ายสองลง6 โมงนะทุกคนนะ
อู้ลงเขา
เขาไปไม่รอเราอีกแล้ว
ออด
ไม่เอา วันนี้รถเรามาเหนือกว่าครับผมจี้ตูดพี่ไม้อย่างเดียวเลย
โอ้ยเราไม่ได้เหยียบเฉย
อ๋อติด ร้อยคนข้ามถนน ไปผม พี่เลี้ยวขวาใช่ไหมพี่
ๆใช่ อ่า ไปทางไหนแล้ววะ
แล้ว
<laughs>
แย่นะแบบนี้แย่นะ
นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ครับผม
โอ้หมู่บ้านนี้
10 ล้อสองคันนะครับผม
สกปรกมากเลยว่ะ
หญ้าไม่ตัดนะพี่เนาะ
เออหญ้าไม่ตัดอ่ะ
ไม่ไหวเลยขี้เกียจจัดเลยอะ
ใช่ ใช่เหมือนน้อยเกมเลยอ่ะ
ฮะ
เปล่า
เออ <laughs>
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรนะพี่ จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไปทางไหนวะ มันจะมีเป็นเอ้ยเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวานี่ว่ะเอ้ยออกลัดทางนี้ได้นี่
หาว
เกม
ปัง
เดี๋ยวลัดมาทางนี้ได้
<laughs> โอเคครับผม ไปโอ้ยดูสภาพเส้นทางที่พี่ไม้พามาก็ มีแต่ป่าแต่เขาแล้วทุกคนนะทุกรอบอ่ะ
ไม่ลัดเดียวนี่ลัดเดียว
นิดเดียวครับทุกคนนิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้ว โชว์เปิดตู้เลยนี่ ตู้ว่างจริงๆตู้ว่างเขาจะให้เปิดตู้แล้วขับนะพี่
ใช่
<laughs> แต่เราไม่เปิดไงตอนตู้เราว่างอ่ะ โหจัดอ่ะ ผีสิงครับผมผีสิง
ใกล้ถึงยังวะเนี่ยเอ้ยใกล้แล้วเดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายนะเกม
เฮียผม
เลี้ยวซ้าย อะไร <laughs> ไปดิ
นำเลยไอ้นำไปก่อนนี่โอ้โห
ไม่ เลี้ยวซ้ายนี่ไงจะถึงแล้วนี่
นำเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เกมไม่เชื่อพี่วะ
ผมเพิ่งล็อกตัวมันพี่ไม้เลี้ยวขวานะทุกคนนะ
เลี้ยวซ้ายเนี่ย
เขาชอบโกหกเราผมขี้โม้เราจนเราแบบว่าไม่น่าจะเราไม่เชื่อใจนะทุกคนนะ
อ้าว <laughs> พี่เป็นคนขี้โกหกเหรอ
เออ เออ ไม่ไหวเลย
เกมบูลลี่พี่ป่ะ พี่ว่าพี่พาเกมมาผิดซอยว่ะเกมกลับรถก่อน
นั่นเขาเนี่ยป่ะเขาโกหกเรานะครับผมแบบว่าถ้าเรามานี่
ไม่ได้โกหก เนี่ยโรงงานขวามือเนี่ยมันเข้าผิดซอย โอ้โถ ผิดซอย
ครับผม
แหมต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละ
ไป
ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละครับ
อืมนี่ผิดพลาดผิดพลาดบ่อยไปบางทีพี่
<laughs> นี่เราต้องตรงมานี่
นั่น
ใช่ไหมวะ
ว่าแล้ว ตายตายตายใช่ไหม
ต้องตรงอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเราเกมเลยนะน่ะ
ไม่เลี้ยวไปแล้วไม่ทันละ
<laughs> ถ้าเราเลี้ยวไปคนเดียวไงโดนทิ้งอ่ะโดนทิ้งแน่นอนโอ้โห
เออ โดนทิ้ง โดนทิ้ง นี่มาจอดรอคิวไปลงของกับลุงนี่นี่
ครับผม
เนี่ย ลุงนี่มาจอดรอตั้งแต่ตี 4นี่ ไม่ได้ลงเลย
<laughs> เขาไม่ยอมลงเองก็เปล่าพี่
มาครับมาครับมาจอดเป็นเพื่อนหน่อย
ไป36จะจอดข้างๆ อ่า นี่ไปอีกหน่อยนึงโอเค
โอเค อันนี้เป็นโรงงานที่เราจะเอาสินค้ามาส่งครับ นี่รอเขาเปิดนะฮะ ตะลุงนี้มารอยังไม่ได้ลงเลยทุกคน
โอเคพี่ปิดคลิปดีกว่าผม
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะฮะ วันนี้ผมกับนายเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ